แม่มีคนมา
แม่ ตาแดงตลอดเวลาตาเหลือกตลอดเวลานะคะ เดินไม่หยุดเลยนะคะ As Sri Lanka is raining non-stop, unable to feed the street dogs. อุ้ยจริงเหรอ
หอมกินปิ้งครับ
ศรีลังกาฝนตกไม่หยุดเลยเหรอ น่าสงสารจุง
หอมกินปิ้งจัง
อุ้ยใครปิ้งกินอ่ะ หอมจินปิ้ง
เนื้อทาเกลือแล้วปิ้งอร่อย
อุ้ย ไหนดูซิ พ่อทำอะไรอะหอมอะ ปิ้งจิ้นหมู วิถีชีวิตพี่ควานฉันเลิศนะจ๊ะและพี่ควานก็คือทำกับข้าวอร่อยมากฉันงงมาก สวัสดีหล่อเหลือกของแม่แม่ค่ะ บาลันเด็กปั้นของแม่ใบตองค่ะอนาคตในแบบใช่แม่ปั้นตลอดเวลาปั้น24 ชั่วโมงไม่ให้ลูกได้หลับได้นอนเลยนะคะ หลับเหรอเธอหลับเหรอฉันจะเอางวงดันเธอนะคะเธอต้องตื่นขึ้นมาเดินนะคะออกกำลังกายนะคะ หลายๆท่านบอกว่าน่าจ้างแม่ใบตองไปเป็นเทรนเนอร์นะคะเราน่าจะผอม แม่จะไม่ให้เราทำอะไรเลยแม่นอกจากเดินนะคะทั้งวันนะคะ